สวัสดีครับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการติดเชื้อของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในวันนี้ สูงถึงกว่า หกพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า ห้าสิบสี่ คนและสถิติการติดเชื้อในกทมกับปริมณฑลสายพันธุ์ก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียเดิมที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนหมอหลายคนออกมาบอกว่า ในระยะเวลาใกล้นี้กทม ปริมณฑล น่าจะถูกเดลต้า ยึดครองแทนอัลฟานะครับคุณผู้ชมครับ กรณีของผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตที่ผมต้องย้ำกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับว่า มีหมอสมิธที่โรงพยาบาลรามาธิบดีออกมาเปิดเผยนะครับว่าสถิติผู้ติดเชื้อกับเสียชีวิตมากกว่านี้แน่นอน เพราะมีประชาชนไม่ได้ทำการตรวจหาเชื้อแบบสวอป อีกเป็นจำนวนมากยังไม่มีชุมชนที่ผู้คนเข้าไปดูแล และที่สำคัญ ยังมีคนตายจากที่บ้านหลายศพ แล้วบางศพก็ไม่ได้ทำการสวอป คำว่าสวอปก็คือไม่ได้การตรวจหาเชื้อพอไม่ได้ตรวจหาเชื้อเนี่ยก็จะไม่ได้มีการรายงานตัวเลขไปที่สบค ล่าสุด มีข่าวเศร้ามากคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นที่แฟลตดินแดง กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับแฟลตดินแดงก็จะเป็นห้องไม่ใหญ่มากนะครับ ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันห้าคน พ่อแม่ลูกแล้วก็ญาติญาติ ปรากฏว่าติดกันหมดเลยครับโควิด ติดกันหมด ตอนตีสามที่ผ่านมาคนเป็นแม่อายุห้าสิบปี เสียชีวิต คาที่นอนเลยนะครับ นอนหลับเสียชีวิต ไปเลย เพราะรอการช่วยเหลือมาเป็นระยะเวลากว่า ห้าวันแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่ศพนะครับที่ จะต้องมาจบชีวิต ลงแบบนี้พลเอกประยุทธ์รัฐบาลก็ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์ ไม่ได้มีความรู้ความสามารถมากพอที่จะ แก้ไขปัญหาการเสียชีวิตอยู่ที่บ้านของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบนี้ได้ ประเทศไทยเตียงไม่ได้ขาดหรอกครับไม่ได้ขาดทั้งหมด มันมีที่เหลือสำหรับคนที่ ของคนที่มีระดับ มีความร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์อยู่แล้วครับ ประเทศไทยเตียงไม่ได้หมด สำหรับทุกคน มันหมดสำหรับบางคนเท่านั้น ประเทศไทยเตียงไม่ได้หมดสำหรับทุกคน มันจะหมดสำหรับบางคนเท่านั้นนะ ซึ่งผมคงไม่ต้องขยายความว่าหมายความว่าอะไรมันยังเห็นกันอยู่แล้ว และพลเอกประยุทธ์ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพ่อแม่พี่น้องคนยากคนจนที่ ต้องมาตายคนแล้วคนเล่าอย่างน่าเวทนา ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ก็ เสียใจแน่นอนเวลาเห็นคนตาย คนทั่วไปเวลาเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องเสียใจผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ก็คิดแบบนั้น แต่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คนธรรมดาทั่วไปแต่เป็นนายกรัฐมนตรี จะทำงานไปวันๆแล้วปล่อยเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันต้องไม่เกิดขึ้น มันต้องเกิดขึ้นไม่ได้ เออ ส่วนเรื่องของวัคซีนนะครับเอามาอัปเดตคุณผู้ชมทราบสักหน่อยเมื่อวานนี้ที่ประชุมคอรอมอมีมติ สามเรื่อง ใหญ่ๆเลยนะสามเรื่องใหญ่ๆ เอาเรื่องแรกก่อน อนุมัติงบประมาณอีกกว่า หกพัน ล้านนะครับ หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทจัดซื้อ sinovac อีก สิบจุดเก้า ล้านโดส ก็ชัดเจนนะครับไม่ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะพูดยังไงก็ตามแต่จะยังไงก็ตามแต่เถอะ พลเอกประยุทธ์ก็ยังจะมุ่งมั่นที่จะซื้อ sinovac ให้ได้ อีก สิบจุดเก้า ล้านโดส หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นอกจากนั้นก็ อนุมัติ นะครับ การทำสัญญา ของบริษัทเอกชนเพื่อจัดหา วัคซีนโมเดอร์นาเข้ามาขายนะเข้ามาขายกับคนไทยให้คนไทยได้ซื้อ เสียเงินเอง และในขณะเดียวกัน ก็อนุมัติเซ็น กับไฟเซอร์ เพื่อทำการซื้อวัคซีนไฟเซอร์อีก ยี่สิบ ล้านโดส มาฉีดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไป แต่ทั้งโมเดอร์นา แล้วก็ไฟเซอร์เนี่ย บอกว่าประมาณไตรมาสที่สี่ของปีนี้ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาแต่ก็ยังไม่การันตี หรือว่า confirm นะครับว่าจะได้มาวันไหน ก็ใช้เวลาเวลาอีกหลายเดือนนะนี่กรกฎาอยู่นะครับแล้วก็ คงไม่ได้เข้ามาทีเดียวยี่สิบล้านโดสสามสิบล้านโดสอะไรแบบนั้นก็คงทยอยเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยทีนิดทีละหน่อย ดีไม่ดี กว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยดีไม่ดีเป็นปีนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นปีถ้านับจากวันนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นในระยะเวลาใกล้นี้ก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับการรักษา หรือว่าปกป้องตัวเอง หรืออาจจะเลือก ฉีดแอสตราเซเนกา หรืออาจจะเลือกฉีด sinovac เพราะรัฐบาลชุดนี้มีความสามารถในการซื้อ sinovac สูงมาก อ่านี่ต่อให้ชัดนะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเก่งมากในการซื้อ sinovac คือมันซื้อง่ายหรือมันมีสัมพันธภาพร่วมกันหรือมันมีอะไรมากกว่านั้นนี่เราก็ไม่รู้แต่ผลลัพธ์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า รัฐบาลชุดนี้ซื้อ sinovac ได้ดีมาก ซื้อเก่งมาก ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนนี่ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งครับ ก็คือซื้ออันอื่นไม่ได้เลย ซีโนฟาร์มรัฐบาลก็ซื้อไม่ได้ก็ต้องให้สถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปดีลมานึกออกไหมครับ แอสตราก็มีซื้อจากเกาหลีมารอบหนึ่งนิดเดียวนั่นเองหลักแสนโดส แล้วก็ ผลิตเองโดยสยามไบโอไซเอนซ์ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่รัฐบาลซื้อเป็นเนี่ย ที่รัฐบาลซื้อเป็นแบบเห็นชัดๆเลยว่าโอ้โหซื้อแล้วมาซื้อแล้วมาทยอยส่งทยอยส่งก็คือ sinovac ส่วนโมเดอร์นากับไฟเซอร์เอาละถ้าจะบอกว่าเริ่มซื้อแล้ว แต่กับรัฐบาลชุดนี้ขอดูตอน ตอนฉีดเลยดีกว่า ขอดูตอนส่งมอบแล้วก็ตอนฉีดเลยดีกว่านะครับเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกหลายเดือนและเราก็รู้กันดีนะครับรัฐบาลชุดนี้ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ ถูกไหมครับ เพราะนั้นนี่คือสถานการณ์ของวัคซีน ล่าสุดนะที่เราพูดถึงโมเดอร์นาไฟเซอร์กันโครมโครมโครมเนี่ยนะครับ ถ้าพูดกันตามจริงเนี่ยก็หมายความว่า ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่รอดไปจนจะได้ฉีดหรือเปล่านะ เพราะมันอีกนาน แต่ที่มีแน่ๆก็คือนั่นแหละครับ sinovac กับแอสตราเซเนกาและบางส่วนก็เป็นซิโนฟาร์ม นะบางส่วนก็เป็น ซิโนฟาร์ม นาทีนี้จึงต้องช่วยกันเยอะๆไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาคนมีชื่อเสียง หรือองค์กรขนาดใหญ่บริษัทห้างร้านนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ สิงห์อาสา โดยมูลนิธิ พระยาภิรมย์ภักดีและบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด ก็ยังคง ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีโครงการช่วยเหลือประชาชนรวมถึงร้านอาหารที่รับผลกระทบจากโควิด ด้วยการสั่งข้าวกล่องจากร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบส่งมอบให้กับชุมชน รวมถึงแคมป์คนงานก่อสร้างที่ปิดจากมาตรการล็อกดาวน์ เพื่อกระจายรายได้และส่งต่อกำลังใจไปสู่ประชาชน ในพื้นที่เสี่ยง สิงห์อาสาจะเคลื่อนขบวนปรุงสุขปันอิ่มเริ่มจากกรุงเทพ เป็นพื้นที่สีแดงเข้มหรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุด มีร้านอาหารขนาดเล็กสตรีทฟู้ดจำนวนมากต้องขาดรายได้ จากกลุ่มลูกค้าที่นั่งทานในร้านมุ่งเน้นแจกจ่ายกลุ่มเป้าหมายที่เป็นชุมชน และเป็นแคมป์ที่พักอาศัยของแรงงานก่อสร้างอีกกว่า สี่ร้อยเก้า แห่ง ซึ่งถูกจำกัดพื้นที่ไม่ให้เคลื่อนย้ายบรรเทาปัญหาขาดแคลนอาหารน้ำ อาหาร และเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สิงห์อาสาจะกระจายซื้อข้าวกล่องพร้อมรับประทานจากร้านอาหารต่างๆรวมกว่า สามสิบ ร้าน เน้นปรุงเมนูหลักของร้านเพื่อช่วยระบายวัตถุดิบ โดยแจกจ่ายควบคู่ไปกับน้ำดื่มสิงห์สู่กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นำร่อง สิบเอ็ด เขต ปทุมวัน ดอนเมือง คลองสาน ดินแดง บางแค เป็นต้น ภายในระยะเวลา สิบ วัน ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดเล็ก โดยหลังจากนี้สิงห์อาสาจะเคลื่อนขบวนปรุงสุขปันอิ่ม ไปสู่พื้นที่อื่นๆ เพื่ออยู่เคียงข้างและเติมเต็มกำลังใจให้กับคนมีพลังเดินหน้าฝ่าวิกฤตต่อไป นอกจากนี้ยังมีการระดมทีมบุคลากรที่ปฏิบัติงานอยู่ใน สิบ โรงงานหลัก ในเครือช่วยกันจัดทำแปลงเกษตรน้ำใจสร้างฐานทรัพยากรอาหาร ให้แก่ชุมชนใกล้เคียงเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่และประชาชนที่เป็นแรงงานคืนถิ่นอีกทางหนึ่งด้วย นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นความช่วยเหลือจาก สิงห์อาสามูลนิธิพระยาภิรมย์ภักดีและบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะครับ ถ้านับเฉพาะช่วงสองไตรมาสแรก ทาง บริษัทบุญรอดก็ได้ให้การสนับสนุนน้ำดื่มสิงห์กว่า เก้าแสน ลิตร พร้อมกับอาหารอุปกรณ์ทางการแพทย์นับไม่ถ้วนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ ได้ ตอบแทนกลับคืนสู่สังคมนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ